สวัสดีครับโอลานะครับพี่โชโอลานี่มีมา3 ปีแล้วนะ
ใช่
แต่วันนี้นี่เขาบอกว่าพี่โชเนี่ยเอาเงินทั้งหมดที่เก็บมาทุ่มทำออฟฟิศโอลา
ใช่ พี่ซื้อเพิ่มเลย ซื้อที่เพิ่มเลยข้างบ้าน
อ๋ออันนี้คือซื้อที่ขยายออกมา
ขยายมาอีกประมาณ3 ตารางเมตร
ใช้เงินไป100 กว่าล้าน
100 กว่าล้าน
ตัวบ้านนี่เท่าไหร่
ไม่ถึง10 ล้าน
ออฟฟิศแพงยังครับพี่
<laughs> มันแพงที่
โหพี่โชลงทุนไปขนาดนี้ผมอยากเห็นแล้วว่ามันจะสวยงามแค่ไหนขอดูเถอะ
ได้ไป
100 กว่าล้านบ้าเปล่าพี่จะทำอะไรเยอะขนาดนั้นนะ
เข้าไปดูกัน
ลงทุนไปเยอะมากมันต้องสวยโอ้โหโอ้
ออฟฟิศโอ้ลั้นลาของเรา
โล่งอ่ะ พี่โชพี่โหน่งก็หลอกว่า
ไม่ได้หรอก
100 กว่าล้านเนี่ย
พี่อุตส่าห์ทำหน้าต่างทำประตูใหม่
แถวบ้านผมมี2-3 แสนได้นะ
หรอ
โอ้โหอันนี้นี่เป็นลูกคลื่น
ทั้งหมด import มาจากฝรั่งเศสนี่พี่มีโต๊ะแล้ว
อ๋อมีโต๊ะ พี่โชมันไม่มีอะไรเลยพี่แค่นี้เราทำออฟฟิศไม่ได้นะ
พี่เตรียมโต๊ะเตรียมอะไรไว้แล้วแต่ว่าของที่จะมาเซตเป็นออฟฟิศเนี่ยพี่สั่งมาเรียบร้อย
จากที่ไหน
Lazada
เฮ้ย
โอ้มาช่วยพี่จัดดีกว่าให้มันเป็นรูปเบลล่า
เอาทำไมงั้นอะ พี่โชแล้วไหนของที่พี่สั่งลาซาด้ามา
นี่ไงแล้วนี่ไง
โอ้
เห็นไหมล่ะทุ่มทุนขนาดไหน
ซื้อมาเยอะไหมเนี่ย
สั่งมาเยอะแต่ว่าไม่รู้อะไรใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวให้โอ้ช่วยดูหน่อยมาดูกล่องแรกดีกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าส่งผ่านทาง
โอ้
JNT
ส่งอะไรก็ต้อง JNT อยู่แล้วพี่เพื่อนผมทุกคนที่ส่ง JNT หมดนะ
ถึงว่าส่งมาไวมาก
อันนี้อะไรเนี่ยพี่
ไม่รู้
เฮ้ยกล่องทิชชู่
จำเป็นไหมออฟฟิศเรา
จำเป็นอันนี้คือถือว่าซื้อมาได้ดีเหมาะกับออฟฟิศ อ๋อ แจกัน
แจกการลายท้องฟ้า
อ๋อ ผมว่าอันเนี้ยเหมาะกับพี่โชว์ดูมีความแบบสายหวาน
สาวหวาน
นี่พี่ อ๋ออันนี้ไว้เวลาเดินเข้าออฟฟิศนะฮะ
เผื่อมีลูกค้ามาที่ออฟฟิศเรา
ครับผม
ก็เลยสั่งมา2ลายคล้ายๆกัน
โอ้น่ารักมากกล่องต่อไปครับ มาฮะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้นี่มันกล่องเลี้ยงมด
เฮ้ยเจ๋งอะพี่
เพราะว่าพี่เห็นเขา เลี้ยงกัน
มือละมือออกมือไม่มีแรง
เห็นเขาเลี้ยงกันในเน็ตพี่ก็เลยบอกว่าอุ๊ยน่าสนใจ
เลี้ยงนี่ด้วยเลยไหมไอโซพอด
ไม่รู้จักอ่ะ
ไอโซพอดมันเป็นเหมือนแบบแมลงที่มันคล้ายๆปลวกตอนนี้เขาเลี้ยงกัน
อ๋อเหรอ มันก็อาจจะเป็นไปได้ไหม
ไอโซพอดเนี่ยไปแงะไม้หลังบ้านก็มีแล้วนะ
บวกเหรอ
คล้ายๆมดเขาก็จะอยู่ในนี้ อันนี้อะไรครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันผ้าปูโต๊ะ
นี่มันแบบ piece of art เลยนะพี่
ลายแบบมินิมอลมาผ้าก็หนาดี
ได้เอาไว้ไหน
ก็เดี๋ยวคุม
อ๋อโอเค
อะไรเราพับไว้ก่อน
อันนี้คือฮูลาฮูป
ไม่ใช่
เฮ้ย
เน็ตไอดอลแล้วก็ยูทูบเบอร์เดี๋ยวนี้เขาต้องมีไฟที่เป็นกลมๆแบบนี้เวลาถ่ายงาน
เราจะลองเสียบ โหสว่างมากเลย
ยัง นั่นไงเห็นปะ
เฮ้ยระบบแบบแตะเอา
เนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยเห็นปะแววตาก็คือจะแบบว่าเป็นกลมๆข้างใน
เรียกผมว่าโดนัท ในตาโดนัท
สวยถือว่าใช้ได้ ไม่ใช่ อ้าว
ฝักบัว
อันนี้ของบ้านเราหรือเปล่า
พี่โช เดี๋ยวก่อน
อันนี้ของบ้านพี่
พี่จะมาอาบน้ำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย อะไรอ่ะพี่โช กระเหล่าปู
พี่สั่งกระเป๋าไปทำอะไรอ่ะอ๋อที่ใส่ทิชชู่
ที่ใส่ทิชชู่
ในรถอันนี้ไม่ใช่อันนี้ของพี่ เอาไว้ติดบนรถ
เฮ้ยแต่ดีนะเฮ้ยสุดยอดไปเลยขอได้ป่ะ
100 กว่าบาท
นี่หน้ากาวจะหลุดแล้ว
มันยังไม่แห้ง
อ๋อ
อันนี้เป็นที่วางมือถือเอาไว้แปะกับข้างกำแพงไง
ที่วางมือถือ
ที่วางมือถือ
แล้วก็มีรูชาร์จแบตให้ด้วยอันนี้อะไรแล้วเนี่ย เฮ้ย ดอกไม้ ดอกไม้ประตูแจกัน
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันไข่เป็นแบบนี้ปกติจะแบบเป็นบับเบิ้ล
ขอตัดได้ป่ะพี่
ถ่ายนี้เหรอ
เสียดายของ
ไม่ได้เอาไปใช้อะไรอยู่แล้ว
เก็บไว้แพ็คอันอื่นไงเอาไว้แพ็คอันอื่นต่อ
ทำใจกัน
แต่แจกันแตก
ไม่แต่
ล้อเล่นล้อเล่น
อุ้ยนี่เหมือนดอกจริงเลยโอ้
ตรงใบนี่เหมือนจริงมาก
ใบนี่มีความสากอันนี้เขาทำดีนะดอกไม้ปลอม
ใช่พี่ เฮ้ยต้นป่อนไส้ เหรอ
เห็นโอ้ชอบก็เลยสั่งมา
อุ้ยน่ารักพี่ขอดูหน่อย เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
มันไม่ได้มีแค่นั้นโอ้
ตอนซื้อนี่มันมาอย่างนี้เอาแต่ผมว่ามันอยู่ในบ้านมันก็น่ารักแหละแต่เราอย่าแบบ
แต่ ยังไม่จบโอ้
ฮะพี่ยังไม่จบกับไฟโดนัทเหรอ ผมว่านะพี่ไปซื้อมาอีกสัก2 อันก็เป็นตาออดี้ไปเลย อ๋อโอ้อ้าวมันกดพังแล้วอ่ะอ้าว พังแล้ว ยับ
เฮ้ยเป็นไปได้สวยอยู่นะไหนๆเราเปิดออฟฟิศละเราต้อง
เทียนเหรอ
เชิญเทียนใส่เทียนลงไปแล้วมันก็จะกระจายแสงเป็นรูป
จริงเหรอผมว่าต้องสวยแน่แล้วถ้าจุดไฟขึ้นมาโอ้สวยมากพี่โชว์โอ้ย
สั่งหนังสือมา
ทำไมเบาจังหนังสือ
เป็นหนังสือปอ ตอนนี้คนเขาก็คิดแบบเนี้ยเอามาแต่งเป็นพ็อปในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
สิ่งที่พี่สั่งมา
พี่อยากกินมะยงชิดพี่ไม่ไปคอนยก
ไม่ใช่ ใช่มะยงชีสเอ้ามาริโออีก
อ๋อ พี่ผมว่าดีแล้วแหละพี่โชว์ซื้อต้นไม้ปลอมเดี๋ยววันหลังผมซื้อต้นไม้ปลอมมาให้อีกนะ
เสียบลงไป
โอเคพี่ผ่านพี่
ของชิ้นต่อไปที่ภูมิใจนำเสนอ Work from home นานๆคิดถึงบรรยากาศทะเลบรรยากาศพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่พี่ซื้อผ้าเปล่ามาทำไม
ไม่ใช่ภาพฝั่งนี้
อ๋อโอ้โห
นี่ไงสวยไหม เรามีตัวเลือก
ตรงไหนสวยตรงไหน
เรามีตัวเลือกให้อ้อ
พี่โชว์มันสวยตรงไหน
มันเป็นทะเลเหมือนแบบว่าเรานั่งทำงานอยู่ริมทะเล
ก็ตอนนี้คือแบบทะเลยับอะ
เราต้องรีบสิ
รีดอ๋อเอาพี่โชว์สบายใจโอ้ก็สบายใจ
พี่ไม่ต้องหนีไปทะเลบ่อยไง
พูดแล้วนะพี่พูดแล้วนะ
ก็นั่งมองทำงานไปแล้วก็มอง
ถ่ายรูปตรงนี้เอาไม่ต้องไปแล้วเนาะ
ถ่ายรูปเอาใช่
เกาะเต่าเกาะเต่าไม่เอาละ
ก็ไปได้บ้างแต่ว่าแบบ
เดี๋ยววาดให้ตรงนี้เกาะ
ไม่ต้องบ่อยขึ้น
เต่า
อันนี้เป็นนาฬิกาไฟ
โหอะไรอ่ะ
โลเต้อันนี้ก็จะมีฐานมาให้
แล้วลิซ่าพี่มีไฟไหม
ยังมีไฟอยู่
ไม่ใช่หมายถึงไฟในห้องลิซ่า
ไม่มีอ่ะ
จะได้อยากซื้อไฟลิซ่าเก็บแต่ตอนนี้เราก็เก็บไฟโรเซ่ไปก่อนเนาะ โชว์ซื้อมาใหม่
เหมือนโลเซ่ไง
แสบตาซื้อมาใหม่
เหมือนโลเซ่
อันเดียวกันปะ อันเดียวกับโรเซ่ปะร้านเดียวกันปะเนี่ย
อันนี้เนี่ย ถ้าถ่ายรูปจะเก๋มากเลยตอนเนี้ย
ซื้อร้านไหน
วันนี้ทะเลยังบางแสนหรือชะอำแล้ว
อะไร
ดีมากค่ะโรเซ่
ตั้งแต่เปิดไปหลายกล่องเนี้ยมีกล่องไหนที่
ใช้งานได้เหรอ
ใช้งานได้จริง
โอ้ยใช้ได้เยอะพี่
ลอง
พูดปลอมเนี่ยใช้ได้
อันนี้เป็นนาฬิกาปลุกบินได้โอ้
พอปลุกเขาบิน
ใช่เรามาลองดูดีกว่าว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าไหนโอ้ดูซิมันทำงานได้ไหม
อันนี้นะฮะมันคือนาฬิกาปลุกที่มีใบพัดอยู่ข้างบนซึ่งเวลามันปลุกเราเนี่ยมันจะปล่อยตัวดีดตัวออกไปเลยแล้วพี่ต้องไปหาเขากลับมาเสียบที่เดิม
อ๋อมันก็เลยเป็นกิมมิคว่าถ้าเราไม่ตื่นไปเอาใบพัดมาเพื่อมาเสียบ เราก็นอนต่อไม่ได้เพราะเสียงมันจะดังตลอด
ใช่ ไม่เรากดปิดเสียงได้
อ๋อเหรอ
โชว์
มายัง
โอ้ยเชื่อ ผมบอกแล้ว
หมุนยังเนี่ยหยุดยัง
ตกใจ โว้ หมุนต่อเป็นไง
เจ๋งมาก
หมุนต่อด้วย อ้าวไม่ได้แล้วเลย ปิดไม่เป็นสมมุติว่าเราปิดไม่เป็นเราก็ตื่นเช้ามาใช่ไหมเราก็ลังง่วงๆอ้าวดับแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าพี่โชติดใจกับการหมุนโชจะมาหมุนเล่นเองก็ได้ ไม่ติดละ พังเสีย อันนี้ไม่เหมาะกันในออฟฟิศหรอก
อันนี้ไม่เหมาะกับออฟฟิศเหมาะกับบ้านโอ้
เหมาะกับบ้านโอ
โอ้
เอ้ย
มันคือเครื่องซักผ้า
จริงเหรอ
ซักได้จริงด้วยโอ้เดี๋ยวเวลาเราไปถ่ายงานเราอาจจะต้องมีผ้าเพื่ออะไรกลับมาซัก
เราก็จะซักแบบว่าข้างนอก
เออใช่ อ่ะงงใช่ไหมล่ะ
อะไรอ่ะพี่โช
งงใช่ไหมล่ะมันเป็นเครื่องนี้เวลาเราใส่น้ำนี่
นี่แหละจ้า
ใช่ นี่นี่นี่เดี๋ยว
เอ้ยไม่ใช่
ได้ไหมโอ้
โชครับเชิญกินน้ำครับ
เอ้ยใช้ได้
ใช้ได้พี่
เผื่อเวลามีแขกมีลูกค้ามาเราก็กดน้ำให้ลูกค้ากิน
ใช่พี่โชอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นธูปเทียนจิ๋วสายมูอีกแล้วอ้อ
โอ้โหเล็กมาก ก็คือเป็นเหมือนโต๊ะหมู่บูชาจิ๋ว สำหรับคนที่ประหยัดเนื้อที่อยากไหว้พระ
เอออ่ะอันนี้พี่ซื้อแยกมาต่างหากสำหรับเวลาโอ้ไปออกกองมันเป็นพัดลม
โอ้ ดีพี่
จริงๆมันเอาไว้เสียบที่ก้นแล้วมันจะได้เป่าหลัง เย็นไหมมันปรับระดับได้ด้วยนะ
เฮ้ยก็ดีนะพี่ โอ้โหดีดี
ใช้ได้ป่ะ
ใช้ได้มันเย็นแบบไม่ช่วยอ่ะเอาจริงค่อนข้างดีพี่รู้สึกว่าก็เย็นหลังอยู่ ผ่านตอนนี้นะครับเราก็แกะของรีวิวหมดแล้วพี่โชว์ตอนนี้เดี๋ยวเรามาจัดออฟฟิศบ้านพี่โชว์ดีกว่า พี่โชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะติดต่อ
โอ้ออฟฟิศใหม่สวยจังเลยฮะ
เป็นไงออฟฟิศเรา
ของนี่เหมือนสั่งมาในเน็ตป่ะ โอ้เหมือนเพิ่งเคยรีวิวอยู่
โอ้ ทุกอย่างดูมันแบบว่าเข้ากลมกลืนกันไหม
มันคือสมแล้วที่พี่โชว์เรียน art มา
เนี่ยพี่ไม่ต้องไปเกาะเต่าแล้วเพราะว่าพี่ได้วิวตรงนี้ละ
ดู เกาะนี้ได้
ได้ feel เหมือนแบบว่าทำงานริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ่านหนังสือหน่อย เอาเปิดไม่ได้ อ๋อนั่นเก็บก่อน
ทุกอย่างเข้ากันหมดเลยอ่ะโทนสีแล้วก็ต่างๆ
เฮ้ยพี่ลืมโอ้ยลืมได้ไงเนี่ย อ่ะมีอะไรจะซักไหมพี่
นี่นะ
โชคครับพอดีผมอยากจะเป็นนักแสดงนะครับฝากเนื้อฝากตัวหน่อยครับ
เออเล่นบทไหนได้บ้างเรา
เล่นได้ทุกบทครับ
เล่นบทกระเทยให้ดูหน่อยสิ พี่ว่าเราเป็น
โอ้ยเจ๊อยากตาย วันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับออฟฟิศโอ้ลั้นลานะครับที่บ้านพี่โชที่เขาลงทุนไปกว่าไม่เกิน 1,500 นะฮะทั้งหมดเนี่ยคือสวยได้ขนาดนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามโอ้ลั้นลาของเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามว่า EP หน้าไปไหนครับพี่โช
ได้ถ้ามีคนดูคลิปเราเยอะๆเนี่ยออฟฟิศเราก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาจัดกันใหม่ออฟฟิศเราใหญ่ขึ้นกว่านี้เราจะรับสมัครพนักงานเพิ่มขึ้นรองรับพนักงานประมาณ300คนโอ้ เดี๋ยวเราต้องมานั่งจัดใหม่อีกทีหนึ่ง
พี่จะจัด meeting อะไร ไม่ใหญ่จังแต่ผมว่าวันนี้สมบูรณ์แล้ว
complete ไหม
สวยงามตอนนี้เราต้องสั่งอีกอย่างหนึ่ง
สั่งอะไรนะ
สั่ง Lazada ไงที่รีดผ้าไอ้น้ำผมเป็นห่วงวิวพี่โช
รีวิว
เพราะเดี๋ยวถ้าพี่โชไม่อินกับวิวนี้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่โชจะไปเที่ยวทะเลก็เลยเดี๋ยวจะมารีดให้
อันนี้แปะไว้คร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาอีกทีหนึ่ง
โอเค อย่าลืมดู EP หน้าครับโอ้ลั้นลาว่าเราไปไหนกันครับบ๊ายบายครับ มีคนทักเลยด้วย เฮ้ย พี่โช มีคนน่ะ
รออยู่เหรอ
<laughs>